อันโตนี่ดวลอยู่ริมเส้นอันโตนี่ปั่นโค้งๆโอ้โหเข้าไปแล้วครับโกแห่งเบติส
คุณหลอกดาวอีกแล้ว เมื่อคืนนี้นะครับมีรายงานข่าว Breaking News เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังต้นคลิป รายงานมาจากนาซาชานะครับ คนนี้ก็เป็นแนว gossip นะ แกปึ้งมาเลยนะครับ Breaking News หลุยส์คัมโปสนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้อำนวยการกีฬาของปารีสแซงต์แชร์แมงเห็นเขาบอกว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาขั้นสูง เพื่อมาทำหน้าที่นะครับ เป็นผอกีฬาให้กับแมนยู ผมก็ตกใจเลย บ้า เรื่องของประวัติโปรไฟล์การทำงานนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นหน้าเห็นตาแกหรือว่า เคยเห็นผลงานของแกมาแล้วในอดีตนะ อันนี้ขึ้นรูปเลยนะครับ ถือว่า ถ้าเกิดเราได้มาเนี่ย อันนี้ตรงสเปคอินีออสเลยนะ เน้นค้นหาเพชรเม็ดงาม กลยุทธ์ในการซื้อเข้าหรือขายออกไป แกก็ ทำโปรเจกต์ฟุตบอลหรือดูแลบริหารจัดการในส่วนตรงนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม ผมก็ใจชื้นขึ้นมา เฮ้ย อินีออสเอาเรื่องว่ะถ้าได้เขามานี่ก็น่าจะช่วยยกระดับหลังบ้านได้เลยนะ สักแป๊บหนึ่งเบนจาคอบรายงานว่า ไม่จริงนะครับ หลุยส์กัมโปสเนี่ย ไม่ได้เจรจากับแมนยู และสุดท้ายโรมาโน่ก็ confirm นะครับ คือมีหลายๆสโมสรเนี่ยสนใจเขานะ ก็อย่างว่าแหละครับ ชื่อชั้นใช่ไหมล่ะ ชื่อเสียงผลงานอะไรต่างๆ ใครบ้างไม่อยากได้ แต่เชื่อแหละครับว่าปารีสจะปล่อยเขาไปง่ายๆอ่ะถูกไหมก็มีข่าวว่ากำลังเจรจาเรื่องของ สัญญาใหม่เหมือนกันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราเนี่ยไม่ใช่สโมสรที่เจรจากับเขานะครับ ดับเทียน จบเลยง่ายๆไปอย่างนั้น ให้ชื่นใจได้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เศร้าเลยผม ไม่เป็นไรนะครับแมนยูไนเต็ดก็ต้องรอคอยดูว่า เราจะมีผอกีฬาคนใหม่เป็นใคร ตอนนี้ก็ใช้เจสันวิลค็อกที่เป็น เทคนิคใช่ไหมฝ่ายเทคนิคนะครับ แล้วก็โอมาเบอราดาที่เป็น CEO ช่วยๆกัน cover แล้วก็ประสานงานร่วมกันทดแทนในส่วนของตำแหน่งนี้ที่มันว่างลง หลังจากแดนแอชเวิร์ธ ถูกเตะออกจากกลุ่มไปก่อนละกันเนาะต่อไปนะครับขยับมาที่เรื่องของอเลฮานโดกานาโชนะครับจาก 1 ประตูแล้วก็1 แอสซิสต์ในเกมเมื่อคืนนี้ที่แมนยูก็บุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดนะครับ4-3 แต่กานาโชนี่เล่นดีนะแล้วก็ยิงสวยมาก เท่ากับว่ากานาโชนะครับกลายเป็นนักเตะต่างชาตินะครับ ที่ไม่ใช่คนอังกฤษนะที่มีสถิติการยิงประตูแล้วก็แอสซิสต์ สูงที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นลำดับที่2นะในช่วงนักเตะดาวรุ่งก่อนอายุครบ 21 ปี โดยกานาโชเนี่ยมีส่วนร่วมนะครับ 24 ลูก เป็นรองแค่อันดับหนึ่งอย่างไอดอลของเขาคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเอง ในช่วงระยะหลังๆมาเอาตรงๆ ถ้าเราตัดเรื่องของจังหวะนรกพื้นที่สุดท้าย การยิงประตูซึ่งก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ เมื่อคืนนี้ก็มีจังหวะคอนเทนต์ใช่ไหมเมสันเมาส์ไหลถวายพานมาเจ้าตัวก็ยิงวืดโอ้โหขาแทบหลุด คือถ้าตัดเรื่องของการยิงประตูพื้นที่สุดท้ายไปเนี่ย อย่างอื่นถือว่ายกระดับขึ้นมาเหมือนกันสำหรับอเลฮานโด กานาโชจากทีแรกนะครับที่ดูไม่เข้ากับระบบฟุตบอลของรูเบนอโมริมเลย ช่วงหลังๆมาถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนสำคัญจริงๆ ถึงแม้จะขาดขาดเกินๆนะครับ อย่างที่เรารู้ๆกันนะ จังหวะชี้เป็นชี้ตายอะไรแบบนี้คือถ้ามันยิงคมป่านนี้อีโวไปนานแล้ว โดยฤดูกาลปัจจุบันนี้นะครับอเลฮานโด กานาโชยิงจ่ายกับแมนยูรวมทุกรายการ 11 ประตูกับอีก 10 แอสซิสต์ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่า อนาคตของเขาจะเป็นยังไงต่อไปในช่วงซัมเมอร์ จะอยู่กับแมนยูต่อหรือว่าย้ายทีมนะครับ ส่วนตัวผมก็ยังเหมือนเดิมนะ กับมุมมองความคิดที่มีต่อกานาโช ถ้ากานาโชอยากย้ายทีม และมีทีมที่ยื่นข้อเสนอมาตามที่แมนยูตั้งค่าตัวไว้ สามารถขายได้ เขาย้ายไปอยู่ทีมอื่น เขาอาจจะพัฒนา หรือว่ายกระดับการเล่นฝีเท้าในสภาพแวดล้อมที่มัน ต่างจากตอนอยู่กับแมนยูนักเตะบางคนย้ายออกจากแมนยูก็เก่งขึ้นถูกไหม แต่ก็มีบางส่วนที่ฟอร์มการเล่นตกเหมือนกัน แล้วแต่เคส by เคสไป ถ้าเกิดแมนยู อยากขายกานาโชแล้วตั้งค่าตัวไว้มีทีมมาซื้อกานาโชอยากย้ายโอเคตามนั้น แต่ถ้าเกิดกานาโชไม่ได้อยากย้าย และไม่มีทีมยื่นข้อเสนอมาตามที่แมนยูตั้ง แมนยูไม่ได้ร้อนตังขนาดนั้น ต้องเก็บกานาโชเอาไว้นะครับ สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับคลิปสรุปข่าวประจำวันที่ 5 เดือน 5 ปี 2568 ขอคนละ1ไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ในช่วงเกือบๆกลางคลิปแบบนี้เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่ง การันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทยนะครับหมดปัญหาขนลุงลัง วันนี้โปรโมชั่นนะครับ 5.5 เวลาปกติเหลือ 1,400 บาท แต่จะมีในช่วงพิเศษนะครับ ซึ่งจะแถมใบมีดสำรองไปให้ ราคาคือ 1,586 บาทนะครับท่านผู้ชม ก็จะแบ่งเป็น 3 ช่วงนะครับ ก็คือเที่ยงคืนเที่ยงวันแล้วก็ 3 ทุ่มนะ ไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับ ในช่อง description แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่าง ผมจะทิ้งลิงก์การสั่งไว้ให้ ฝากไว้ด้วยนะครับ เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่งนะครับ โปร 5.5 ทำการจองรถยนต์ซูซูกิวันนี้ รับดีลสุดพิเศษ Suzuki Drive Your Dream พบกับข้อเสนอดอกเบี้ย 0% นาน 60 เดือน หรือขับฟรี 90 วัน พร้อมส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท หรือ Suzuki Worry Free Program 7 ปี รับความคุ้มค่าที่คุณเลือกเองตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึง 31 พฤษภาคม ปี 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศหรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ www.suzuki.co.th คอนเทนต์สรุปข่าวที่นำมาย่อยนำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับเริ่มกันจากอาร์เซนเวนเกอร์นะอดีตผู้จัดการทีมนะครับระดับตำนานของอาร์เซนอล เวนเกอร์เนี่ยมองว่า เอาตรงๆนะทีมที่ได้แชมป์ยูโรปาลีกแล้วได้สิทธิ์ไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย ดู ไม่ค่อยโอเคนะในมุมเขาอ่ะไม่ค่อยเห็นด้วยกับกฎนี้อ้าว จริงๆก่อนหน้านี้ก็มีตำนานเปอร์ตีที่ก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์สับเละนะครับโดยมองว่าไอ้ทีมที่ได้แชมป์ยูโรป้าไปเตะแชมเปี้ยนลีกเนี่ยคือมันไม่แฟร์เลยอะไรแบบเนี้ยเหมือนเปอร์ตีจะอารมณ์ประมาณว่ากะจะหวังทางลัดหรือเปล่า เอ๊ะแต่กฎเขาก็ ตั้งมาแบบนี้ก็หลายปีแล้วนะ เวนเกอร์นะครับบอกว่าถ้าเกิดถามผมนะว่าทีมที่ได้แชมป์ยูโรป้าลีกเนี่ยควรไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกหรือไม่ ไม่นะพวกเขา ควรได้สิทธิ์เล่นยูโรป้า อีกครั้งหนึ่งเท่านั้นโดยอัตโนมัติ ไม่เห็นจำเป็นต้องได้ตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเลย คือในตอนนี้พรีเมียร์ลีกมี5ทีมนะ ที่ได้สิทธิ์โควต้าไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่แล้วเวนเกอร์ก็มองก็เยอะอยู่แล้วต้อง5ทีมมาถูกป่ะ ดังนั้นมันเป็นเรื่องที่ยูฟ่าควรที่จะพิจารณาทบทวน แต่โอเคในทางกลับกันคนอาจจะบอกว่า ถ้าคุณอยากให้ยูโรปาลีกเนี่ยมันยังมีความน่าสนใจแล้วก็มีแรงจูงใจทีมที่ได้แชมป์ก็ควรที่จะได้รับรางวัลโบนัสด้วยการมีสิทธิ์ไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้า ก็ใช่ไงครับเจ๊เวน ใช่ไงครับ คือได้แชมป์ยูโรปาลีกอีกปีหนึ่งเพื่อที่จะได้ไปเตะยูโรปาลีกอีกปีหนึ่งกะให้ไปป้องกันแชมป์ว่าสั้น เวรกรรม <laughs> มันจะไปน่าดึงดูดอะไรล่ะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะต่างอะไรกับรายการ FA คัพบอลถ้วยภายในประเทศผมถามใช่ไหมได้แชมป์ FA คัพนี่ก็ได้โควต้าไปเตะยูโรปาลีกเหมือนกันถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ ฝนบ้านผมเหมือนจะเริ่มตกนะครับถ้าเกิดมีเสียงฝนเข้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ รูเบน อโมริมนะครับให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่บุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดพี่เจ๋งแกบอกว่าเราเริ่มต้นเกมได้ดีนะสามารถ control เกมได้แต่ปัญหาคือการป้องกันในจังหวะลูกทุ่มแล้วก็ลูกตั้งเตะ เรามีจุดอ่อนนะในเรื่องของความสูง โอเคถ้าเกิดมองในส่วนของ physical ใช่ไหม ตำแหน่งที่โดนโจมตี เซนเตอร์ตัวข้าง ก็ตามนั้นนะครับเฟรดริกสันอโมริมก็พูดถึงอาการบาดเจ็บของเดลิกด้วยนะครับอโมริมบอกว่าผมยังไม่รู้นะแล้วผมก็กังวลมากไม่ใช่แค่ในเกมวันพฤหัส แล้วก็เราต้องถอดลูกชอออกไปตอนพักครึ่งเพื่อป้องกันเอาไว้ ให้ตัวนักเตะมีสภาพความพร้อมสำหรับเกมวันพฤหัส แต่สิ่งที่ผมกังวลคืออาการบาดเจ็บ มันจะเล็กหรือใหญ่เนี่ยและจะไปส่งผลต่อฤดูกาลหน้าไหม อันนี้ก็กล่าวเป็นห่วงเดลิกนะครับ แล้วก็อาโมริมนะครับบอกอีกว่าตอนนี้เราดูยังไม่พร้อมจะแข่งขันในพรีเมียร์ลีกควบคู่ไปกับแชมเปี้ยนส์ลีก ในฤดูกาลหน้า แต่เราจำเป็นต้องชนะให้ได้ เราจำเป็นต้องคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกเพื่อแฟนๆของเรา แล้วเราค่อยมีเวลาเตรียมทีมให้พร้อมสำหรับ 2 รายการนั้น นี่เขาก็บอกว่าเรายังไม่พร้อมนะที่จะแข่งพรีเมียร์ลีกควบคู่ไปกับแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า ยังไม่พร้อม แต่ก็ต้องคว้าแชมป์ยูโรปาลีกให้ได้ และต้องทำให้ได้ด้วย ผมขอฟันธงเลยว่าอนาคตของอโมริมเนี่ยขึ้นอยู่กับแชมป์รายการนี้ เก้าอี้แกจะร้อนเร็วมากๆโดยอัตโนมัตินะครับ และมันจะกระทบต่อเรื่องของงบประมาณในการเสริมทัพด้วย และอโมริมก็บอกว่าวันนี้แฮปปี้กับผลงานของเด็กๆหลายๆคนที่ลงไปเล่นนะครับ ได้ประสบการณ์กันเยอะแยะมากมาย แต่ผมก็คิดว่าอีกมุมหนึ่งเราสามารถช่วยเด็กๆได้มากกว่านี้ ไทเลอร์ เฟรดริกสันเล่นได้ดีนะ แต่ลูกที่3เนี่ยเขาควรที่จะได้รับความช่วยเหลือมากกว่านี้ สนับสนุน support เขาต้องช่วยเหลือเขา แต่โดยรวมแล้วผมก็พอใจกับฟอร์มการเล่นของเด็กๆที่ลงไปในสนาม ทั้งอาร์มาร์ตแล้วก็รวมถึงชิโดโอบีด้วย แล้วก็ปิดท้ายนะครับ ประเด็นที่น่าสนใจที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับสำหรับบทสัมภาษณ์หลังเกมอโมริมก็พูดถึงเมสันเมาส์ก็ชมเลยนะ อันนี้ชัดเจนว่าลูกรักเขามากเลยนะครับ เป็นนักเตะที่อโมริมกล่าวชมตั้งแต่วันแรกเลยนะ ที่มาทำงานนะครับ ถ้าเกิดใครจำกันได้ดี อโมริมเนี่ยบอกว่าไม่ใช่แค่จังหวะจบสกอร์เท่านั้น ตำแหน่งที่เขายืนในสนามด้วย เขาเปรียบเสมือนกับกองกลางคนที่ 3 ที่เติมขึ้นมาถึงกรอบเขตโทษ ด้วยพลังงานอันเต็มเปี่ยม เขาฉลาดมากๆกำลังพัฒนาได้ดี สภาพร่างกายก็ฟิตมากขึ้น เขาฝึกซ้อมหนักมากนะ บางครั้งเนี่ยผมต้องคอยห้ามเขา หรือว่าดึงเขาออกจากสนามนะ เพราะเขาอยากที่จะพยายามมากกว่านี้ เรากำลังดูแลเขาอยู่ เขาอยากลงเล่นมากกว่านี้ และผมมีความสุขมากๆกับเขาจริงๆ โอ้โห ชัดเจนครับ <laughs> แล้วต้องให้เขานะฮะ ลูกเมาส์ของ พี่เจ๋งนะฮะ ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นเรื่องของอันโตนี่นะครับ โกดเดอะหมุนนะครับ สะเทือนเวทีลาลีก้านะ ไม่สามารถนำไฮไลท์เอามาลงได้นะครับมันติดลิขสิทธิ์ แต่ทุกคนน่าจะได้เห็นไปแล้วแหละ ก็ถือโอกาสนี้นำมาพูดปิดท้ายคลิปแล้วกันนะครับ โอ้โหยิงสวยมากนะครับ ปั่นโค้งๆไอ้ทีแรกนึกว่าบอลมันจะออกแม่งเลี้ยวเข้าไปเลย ช่วยให้เบติสนะครับ ชนะ2-1 นะขนลุกไหมขนลุก นาทีบาปสุดๆอ่ะแล้วตอนนี้อันดับตารางคะแนนของเบติสลุ้นไปแชมเปี้ยนส์ลีกเต็มตัวนะครับโดยอันโตนี่นะครับมีส่วนร่วมยิงจ่าย 11 ประตูจากการลงสนาม 20 นัดนะครับนับตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นนักเตะคนสำคัญและนี่เป็นข่าวดีจริงๆนะครับล่าสุดแอตเลติโกมาดริดเนี่ยมีข่าวว่าสนใจอันโตนี่นะ ถ้าเกิดเขาไม่กลับมาเล่นให้แมนยู และด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้แมนยูจะสามารถขายอันโตนี่ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วทำเป็นเล่นไหมนะคุณอาจจะเรียกเงิน ได้มากกว่า 40 ล้านปอนด์และอาจพุ่งสูงไปถึง 50 ล้านปอนด์เลยก็ว่าได้จากผลงานแบบนี้ เขาเล่นดีจริงๆไม่ใช่แค่ในสเปนอย่างเดียวครับ นอกสเปนเนี่ยลีกต่างๆมองอันโตนี่ตาเป็นมันเลย โอเคเขาอาจจะ มาล้มเหลวกับแมนยูในศึกพรีเมียร์ลีกถึงแม้ว่าช่วงแรกๆอาจจะดูเล่นดีใช่ไหมดูมีแวว แต่ก็ฟอร์มตกไป มีปัญหาเรื่องนอกสนามโดนคดีอะไรต่างๆหลุดโฟกัส โดนแฟนบอลถล่มวิพากษ์วิจารณ์เล่นไม่ได้เสียความมั่นใจอะไรต่างๆ blah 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 แต่ เรื่องตอนนั้นมันเป็นอดีตไปแล้วอันโตนี่เป็นนักเตะที่มี character ดี เขามีความมุ่งมั่น มีความพยายาม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือน่าจะค้นพบจังหวะการเล่นของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดเขาไปได้ดีผมก็ยินดีด้วยนะ ดูแล้วเนี่ยเผลอๆนะปล่อยง่ายกว่าแรดฟอร์ดอีกแรดฟอร์ดเนี่ยเงื่อนไขเยอะ ค่าเหนื่อยแพงด้วย 300,000 กว่าส่วนอันโตนี่เนี่ย คือค่าเหนื่อยเขาไม่ได้ติดอะไรขนาดนั้นนะครับหรือแม้กระทั่ง เวทีแชมเปี้ยนส์ลีกนี่อันโตนี่ก็ไม่ได้มีปัญหาเขาขอแค่สโมสรที่ ทำให้เขาสบายใจในการเล่นช่วยให้เขา ได้กลับมาคืนฟอร์มได้กลับมามีโอกาสติดทีมชาติบราซิลอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้กำลังไปได้สวยเลยนะ 40-50 ล้านปอนด์เรียกได้ครับฟอร์มแบบนี้ จะทำให้แมนยูมีงบในการเสริมทัพ ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์ฝากกดติดตามไปกันด้วยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่งฝากโปร 5.5 ด้วยนะครับวันนี้นะครับ แล้วก็รถยนต์คุณภาพซูซูกิ และปิดท้ายกันด้วยบริษัท NF Theater นะครับให้บริการแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งสุดคุ้มสามารถสแกน QR Code Line ที่ปรากฏบนหน้าจอของทุกท่านและไปเลือกใช้บริการกันได้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ